พูดคุยกันนะคะกับคุณนฤมลบุญสนองค่ะกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะพี่ลูกหมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจอยและก็ท่านผู้ชมในรายการ SET Zooom in ทุกท่านนะคะ
พักใจจากเรื่องหุ้นแป๊บ
วันนี้หุ้นตก
วันนี้หลายคนบอกว่าโอ้โหเริ่มดูหุ้นแล้วอาจจะปวดใจมาฟังพี่ลูกหมูดีกว่าว่า
ไม่เป็นไรค่ะ
เราจะทำยังไงดีเราถึงจะสุขกายสุขใจได้นะคะพี่ลูกหมู
ค่ะ ก็ขอให้ฟังแล้วมีความสุขแล้วกันนะคะ ก็สุขกับปัจจุบันค่ะ หุ้นตกเดี๋ยวมันก็ขึ้น หุ้นขึ้นเดี๋ยวก็ลงนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
เอามาจากประสบการณ์พี่ลูกหมูแล้วกันเพราะว่าพี่ลูกหมูมีโอกาสได้ไปเจอ กับ พนักงานทั้งที่เป็นพนักงานประจำทั้งที่พนักงานเตรียมตัวที่จะมีการเกษียณ จากประสบการณ์ของพี่ลูกหมูคุยกับเขาแล้วเขาต้องการอะไรบ้างในช่วงวัยที่เขาเตรียมตัวสำหรับการเกษียณ
จริงๆแล้วเขาต้องการอะไรบ้างนะคะ เราย้อนถามตัวเองก่อน ว่าจริงๆแล้วอันดับหนึ่งที่เราต้องการเนี่ย พี่จอยคิดว่าท่านผู้ชมถ้าฟังรายการนี้แชทมาได้นะคะ อันดับหนึ่งเลยต้องการอะไร พี่จอยต้องการอะไร เอาเกษียณเลยนะ ต้องการอะไร
ต้องการใช้ชีวิตปกติอะพี่ลูกหมูคืออยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปไหนก็ได้ไป
ต้องการ
แค่นั้นเอง
อุ้ย ตอบดีมาก อยากกินอะไรก็ได้กิน งั้นต้องมีเงินถูกป่ะ อยากไปไหนต้องได้ไป
ถูก
ต้องมีแรงถูกป่ะ
ถูก
ทั้งมีเงินและมีแรงสองเรื่องเลยนะ อันนี้สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกินอยู่คือใช้เงินทั้งนั้น
อืม
มีแรงก็คือสุขภาพต้องดี ถ้าสุขภาพไม่ดีก็ต้องใช้เงินนะ ทั้งสองเรื่อง
อืม
เท่าที่เราเจอมาก็คือ ไอ้ตัวเงินเนี่ย มันเป็นปัจจัยที่ หลักแล้วกัน สมมติเป็นแกนกลางเลย
ค่ะ
เป็นเสาหลักที่ต้องคิดนะคะ
อืม
เสร็จแล้วเงินเนี่ยที่เราเจอมาปัญหาก็คือ เฮ้ย เงิน เยอะ <chuckles> กับเงินไม่มี ไม่พอใช้
อืม
เงินเยอะก็คือโอเค เงินเยอะแล้วจะต้องไปลงทุนเพื่อให้มันโตขึ้น ก็อาจจะดูถูกหลอกลงทุนอันเนี้ย คือเงินเยอะลูกหมูไม่เป็นห่วงนะ ถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตแบบแฮปปี้ แบบพอประมาณนะ บริหารจัดการได้ไม่ต้องลงทุนก็ได้ แต่แอบเป็นห่วงคนที่เงินเพียงพอหรือปริ่มปริ่มพอดีพอดีหรือน้อยกว่า อันนี้เป็นปัจจัยหลักของการใช้ดำรงชีวิตอยู่นะคะหรือเตรียมเงินไม่พอ
อืม
เพราะมันมีเรื่องกับดักที่จะทำให้เราที่เราเตรียมไว้เราตั้งใจไว้มันหายไป ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเนาะนะคะ แล้วก็เรื่องร่างกาย ร่างกายนี่น่ากลัวมากเลย เชื่อไหม เท่าที่เราเจอมาเนี่ย เราดูคนแข็งแรงนะ ในช่วงวัยต้นๆ
ค่ะ
ก่อนเกษียณ 50-60 อ่ะ พี่จอย พอหลัง 60 สัก 2-3 ปีอ่ะ มันจะโรคมันมาเลย มาด้วยโรค อะไรก็ตาม กรึบกรับกระดูก มาด้วยโรคปอด
อืม
ตอนนี้มะเร็งก็มากันเยอะมาก คนรอบข้างงงมากล่าสุดอ่ะ ได้ข่าวมีเพื่อนเป็นมะเร็งอยู่ 2-3 คน ก็งงใจมาก เฮ้ยมันมาทำไมมันมาเยอะมาแรง ยังไม่ทันถึง60ฉะนั้นโรคมันจะมาหลัง60เนี่ยใกล้ๆแบบนี้มันมาตึมเลย ปัญหาก็คือพอมันมีโรคมามันก็จะชากรายได้คือเงินในกระเป๋าที่เตรียมไว้อะไปด้วย
อืมอืมเดี๋ยวเราจะค่อยๆ
อันนี้ก็เป็นปัญหาละ
แกะไปทีละเปลาะ ตามที่พี่ลูกหมูบอกนะคะแต่ว่าที่พี่ลูกหมูไปคุยอ่ะเขาอยากได้เหมือนใจไหมหรือว่าเขามีความคิดอะไรที่แตกต่างจากนี้ไหม
ค่ะ หมายความว่าไงนะเขาอยากได้หรือมีความคิดที่แตกต่างไหม
หมายถึงเขา ใช่หมายถึงว่าเขา อยากใช้ชีวิตหลังเกษียณอะไรที่แบบว่าเหนือความคาดหมายของเราไหม
เออจริงๆแล้วไม่เหนือนะมันก็คือจริงๆแล้วพอเกษียณปั๊บเนี่ยสิ่งที่เขาทำได้ก็คือ
อืม
การออกไปไหนลำบากขึ้นขับรถยากขึ้นก็อยู่บ้านกินอยู่คือไม่ได้เหนือเลยคือใช้ชีวิตตามปกติหรือลดทอนลงน้อยลงนะคะ
อืม อืม ค่ะ
รายได้ไม่มีรายจ่ายก็น้อยลงนะคะแต่นอกเหนือจากที่คิดก็คือเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องใจ
อืม
นอกเหนือจากที่คิดคือเรื่องสุขภาพ อะไรที่ไม่คาดหวังมันจะมานะคะไม่ได้ถูกหวยนะ <chuckles> มันถูกหวยเรื่องสุขภาพอันเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่นอกเหนือจากที่คิดอันนี้ทำให้เราไปเจอเขาเราก็เลยเริ่มกลัวว่าเมื่อเราถึงวัยนั้นเนี่ยเราอาจจะมีเรื่องถูกหวยหรือเปล่าไม่คาดหวัง
<chuckles> อืม
เกิดขึ้นเราก็ภาวนาเฮ้ยอย่ามาเกิดกับเรานะเพราะให้มันเราพยายามจะมอนิเตอร์อยู่ซึ่งอันเนี้ยค่ะน่ากลัวพอกายมันไปแล้วอ่ะพี่จอยตามนี้ใจมันไปด้วยนะ คือใจมันจะเริ่มแบบเฮ้ยไม่
อืม
happy ละเออฉันไม่สบายฉันเป็นสุขมันจะมีความทุกข์พอใจมันทุกข์ไปมันก็ฉุดกายไปมากขึ้นพอฉุดไปปุ๊บมันก็จะเกิดการรักษามันก็จะกลับไป loop เดิมกระทบเรื่องเงินอีกแล้วค่ะ
อืม
งั้นมันมีสามเรื่องเนี่ย
ค่ะ
เงินกายใจ
อืม
อืม
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องเงินก่อน
สามเรื่องด้วยกัน
ปกติแล้วเวลาที่เราฟังหรือว่าเราหาข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องของเกษียณพี่ลูกหมูมักจะมีตัวเลขที่ทำให้เราตกใจ
ค่ะ
และคนพูดแบบนี้นะมักจะเป็นตัวเลขที่ทำให้เราตกใจแต่ว่าพอมาคูณจริงๆย้อนกลับมาที่เราอยากจะมีเงินใช้ในแต่ละเดือนเท่าไหร่ตัวเลขไม่หนีจากสิ่งที่เราเห็นแต่ว่าวิธีการง่ายๆแล้วกันพี่ลูกหมูว่าทำไงเราถึงจะสามารถที่จะมีค่าใช้จ่ายให้เพียงพอกับเราที่เราคาดหวังว่าเราจะใช้จ่ายไปได้เอาแบบทั่วๆไปเลย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนทั่วๆไปอ่ะเขาตีเอาไว้ว่าเขาว่าจะจ่ายเดือนละ15,000
ค่ะ
พี่จอยคิดว่าพี่จอยเอาอยู่ไหม15,000เออต้องถามก่อนนะทำไมถึงต้องถามย้อนกลับไปกับคนรุ่นที่ยังไม่เกษียณกับคนที่เกษียณแล้วสำหรับเวลาเราไปถามพี่จอยเลยเขาบอกเฮ้ย15,000ก็พอเพราะว่าอะไรรู้ไหมโจทย์คำว่า15,000ไม่ได้คิดเงินเฟ้อเลยนะเขาคูณเขาอยู่อีก360เดือนอยู่ถึง90เขา5,400,000เขาไม่กล้าไปไกลกว่านี้อะเพราะว่าถ้าคูณไป30,000มันเป็น10
อืม
ล้านเขาก็เลยบอกว่าเขาล็อกที่15,000เพราะเขามาดูตัวเลขแต่ความเป็นจริงแล้วคำถามย้อนกลับไปท่านผู้ชมลองคิดนะคะ15,000เนี่ยพอไหมพี่จอยพอไหม
อืม ถ้า
ไม่ได้มีภาระเลยนะอาจจะไม่มีภาระแล้วอาจจะอยู่บ้านแล้ว15,000เนี่ยพอไหม
ถ้าไม่มีภาระอะไรเลยแล้วไม่ได้ไปไหน
อืม อืม
ก็พอแบบเฉียดฉิวอะพี่ลูกหมูพอแบบ
อ่ะ
เฉียดฉิวเลยอะ
ค่ะคือที่ถามเรื่องนี้เพราะดีไซน์แต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน
อืม
ลูกหมูก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแต่พอเราใกล้ๆจริงๆแล้วเออเฮ้ยมีค่าโทรศัพท์ มีค่าน้ำไฟมีค่าเด็กทำความสะอาดบ้านแต่อย่าลืมนะมันจะมีค่าพวกนี้ด้วยที่วิ่งเข้ามาหาเราเราคงทำความสะอาดความสะอาดบ้านเองไม่ไหวแล้วถูกปะ
อืมอืมก็จริง
ใช่ไหม อย่างน้อยเดือนหนึ่งอะจ้างเด็กมา9,000ละ9,000เลยนะ กินอยู่เด็กอีกนะไม่กินอยู่เรานะคะวันนี้ที่บ้านเราเจอเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย20,000เราตี15,000 20,000นี่คือสิ่งที่เราทำไม่ไหวไง
อืม
เราต้องไปจ้างมาถ้าถามว่าไม่จ้างได้ไหมโอเคแต่คุณจะทำได้จนถึง90ป่ะไม่ใช่
แต่เราอาจจะจ้างแบบไม่ต้องอยู่ประจำไงพี่ลูกหมูก็ลดลงมาอีก
มันก็คือ อ่า ใช่งั้นก็ต้องดีไซน์ว่าเฮ้ยถ้าเรา15,000เนี่ยเราจะดีไซน์ยังไงนะคะงั้นก่อนที่จะใช้คุณต้องมีงบตั้งไว้เลยว่าคุณตีไว้นะ15,000เพราะคุณเตรียมไปแค่5,400,000เองถูกไหม
อืม
นะคะไม่ได้รวมเงินเฟ้อนะแล้วคุณก็ต้องตั้งว่าถ้าเกิดคุณจะจ้างเด็กคุณต้องตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยหารแล้วเฉลี่ยเนี่ย15,000เนี่ยหารในมาราธอนต้องไม่ติดลบนะต้องไปต่อเพราะว่าคุณไม่มี passive income นะคุณไม่ได้เอาเงินไปลงทุนอันนี้เราไม่ได้พูดถึงการลงทุนเลยนะ
ค่ะ
คือซึ่งจริงแล้วการลงทุนมันส่วนที่ทำให้เงินเราใช้เงินเกินได้เพราะเราลงทุนแต่มันมีความเสี่ยงแต่ถ้าเราไม่มีความรู้เราไม่ลงทุนคำถามว่าตรงเนี้ยคุณต้องไปจัดสรรตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้พอคุณไม่ได้คิดพอคุณตีตอนคุณยังไม่เกษียณคุณบอก15,000พอคุณเกษียณปุ๊บคุณลืมละคุณเห็นเงินก้อนหนึ่งคุณก็ใช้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 โดยที่ไม่ได้รู้ว่าตัวเองถูกล็อกด้วย15,000
อืม อืม
แล้วคุณดันใช้30,000ระยะเวลาการที่คุณจะเก็บใช้30ปีมันจะเหลือ15ปีนะ
อืม
จริงป่ะแล้วแย่ที่สุดก็คือสมมุติเนี่ย60บวก15ตอนนั้นมันเป็นวัยช่วง75คือวัยเกษียณน่ะถ้าเราคิดดีๆอ่ะมันจะเป็นอยู่ในช่วง3ล็อกเลยพี่จอยล็อกแรกคือ60จนถึง70ช่วงเนี้ยเกษียณวัยจ๊าบ
จริง ค่ะ อืม
พี่ลูกหมูจัดอยู่ในช่วงนั้นก็คือเฮ้ยฉันยังมีร่างสรีระเดินเหินได้ยังเดินได้เลย19,000ยังมีปาร์ตี้ยังมีสังสรรค์อยู่ฉันก็คิดว่าเฮ้ยฉันมีอิสรภาพ
ค่ะ
happy แต่นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องมอนิเตอร์ร่างกายคุณส่งต่อไปถึงในช่วงที่2ของระยะเกษียณแบบ
อืม
มั่นคงมั่งคั่งหรือเปล่าไม่รู้แต่มั่นคงคือต้องยืนให้ได้ถ้าส่งไปปุ๊บเนี่ย70ถึง80เนี่ยซึ่งคนน่ะจะเริ่มร่วงแถวแถวช่วงนี้
อืม
ช่วงนี้จะเริ่มร่วงคือไม่สบายแล้วอะเริ่มไม่สบายเราดูจากสถิติแต่แม่เรา86แต่พี่ชายเรา76 76ไม่สบายแล้วนะคะ แล้วเราถ้าเกิดช่วงนี้มัน drop มันจะส่งไปให้80ถึง90เนี่ยไปเลย drop ง่ายขึ้น
อืม
เออ ให้มันจะมีช่วง3ยุคจะเห็นได้ว่าถ้าวัยเกษียณนะมันเป็นช่วงใช้เงินอย่างเดียวเลยคือมันไม่มีหารายได้นะมันมีสุขภาพมันจะเริ่ม drop ลง รายได้ไม่มีแต่ว่าเงินที่ใช้มันจะเริ่มหายไปด้วยมันไปด้วยกันไง
อืม ค่ะ
ค่ะที่เราเจอก็คือมันจะเป็นตัวฉุดทีนี้บางคนที่เขาวางแผนมาดีๆนะคะเขาเตรียมเงินหนึ่งก้อนเขาก็จะหารายได้ ช่วงหลังเกษียณเป็น passive มาช่วยหนุนมันก็ทำให้เงินต้นที่มีอยู่ไม่หายเนาะ
อืม
ก็จะมีรายได้แหล่งรายได้เข้ามาเป็นรายเดือนเช่นบ้านเช่าเงินปันผลอีก600เนี่ยที่รัฐบาลให้ก็เอาประกันสังคมอะเอามารวมเป็น
อืม
passive มันก็จะช่วยประคองไปในขณะเดียวกันเนี่ยสุขภาพเองเนี่ยบางคนก็จะเลือกใช้สวัสดิการของรัฐบางคนก็คิดได้ตั้งแต่ต้นซื้อประกันเอาไว้เพื่อรักษาพยาบาลตนเองสะดวกสบายมากขึ้น จะได้ไม่ต้องไปรอข้ามเดือนข้ามปีในการรักษา
ค่ะถ้าอย่างนั้นสรุปเบื้องต้นถ้าจะใช้ 15,000จริงๆถ้าถามเลยนะพี่ลูกหมูก็คือใช้ได้นะแต่ว่าต้องบวก
อืม อืม
passive อย่างอื่น
ใช่
เอาแบบที่ใกล้ตัวก่อนถ้าเกิดสมมติว่าตัดเรื่องของการลงทุนออกไปเราก็ใช้เรื่องของ
ถูก อืม
เงินจากภาครัฐบวกประกันสังคม
อืม อืม
ก็จะได้งอกขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง
ถูกต้อง เป็นเหมือนเกาะนะ
แล้วก็ <laughs> แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ไปภายใต้เงินที่เราเตรียมเอาไว้ตรงนี้แต่เมื่อกี้นี้พี่ลูกหมูพูดเรื่องหนึ่งอันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยเรื่องของ
ค่ะ
สุขภาพคุณผู้ชม คือเราอะตอนที่เรากำลังมีกำลังวังชาเรานึกไม่ออกหรอกว่า
อืม
มันจะต้องใช้จ่ายเรื่องพวกนี้เยอะแค่ไหน แต่พอวันที่ร่างกายมันเสื่อมหรือว่าโรคภัยมันมาถ้ามีประกันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ถ้าไม่มีประกันอะพี่ลูกหมูทำยังไงดีเราจะเตรียมเงินฉุกเฉินตรงนี้ไว้ยังไงได้เพื่อที่จะสามารถที่จะรักษาสุขภาพของเราให้สามารถที่จะคงอยู่
อืม
ในสถานะที่เรายังใช้ชีวิตได้ปกติอ่ะ
<chuckles> เอางี้พี่ชอบพี่จอยตรงนี้ จะรักษาคุณภาพชีวิตให้ใช้ได้ปกตินะ
อืม
ค่ะก็ล่าสุดสมาคมก็ดีไซน์เรื่องการดูแลเนาะ health นะคะ นอกจากเรามี wealth แล้วเราต้องดู health ของเราด้วยนี่ทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงก็คือเฮ้ยเรารู้ว่าถ้ามันจะอนาคตมันจะป่วยถ้าฟุกป่วยด้วยโรคร้ายอันนี้ก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้ามันช่วยได้ก็คือคุณต้องออกกำลังกาย
อืม
เดินเหินยืดสร้างกล้ามเนื้ออันนี้สำคัญสร้างกล้ามเนื้อออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อเพราะว่า นอนไปแค่2 อาทิตย์อะกล้ามเนื้อหายคุณเดินไม่ได้คุณต้องสร้างกล้ามเนื้อนะยกเวทยกน้ำอะไรเงี้ยให้ขึ้นไปกล้ามเนื้อขึ้นแล้วก็ยืดนะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งพอเราออกกำลังกายมาให้ครบมันก็บอกว่าถ้าเราป่วยปุ๊บปั๊บรับโชคคือต้องป่วย เราก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยฉันมีอะไรโอ้บัตรทองก็มีนะ
อืม
คือบัตรทองมันดีมากๆคือถ้าฉุกเฉินไปก็รักษาให้โดยไม่ต้องเสียตังค์แต่มันอาจจะมีขั้นตอนที่หนึ่งไม่สะดวกมากนะคะบางท่านก็บอกว่าเขาไม่ใช้บัตรทองเขาจะเลือกใช้ประกันสังคม ซึ่งเขาอาจจะจ่ายแบบหลังจากเลิกออกจากงานแล้วมันอาจจะจ่ายไม่เป็นหลักร้อยในแต่ละเดือนเขาก็สามารถเข้าโรงพยาบาลรัฐได้เอกชนได้เลยถูกไหมอาจจะรักษาไม่ดีหรอกพี่จอยแต่ว่ามันสามารถจะเข้าไปฉุกเฉินแล้วเราไม่ต้องไปแออัดที่ภาครัฐอะนึกออกปะ
อืม อืม
มันก็ช่วยได้บางคนก็จะเลือกซื้อประกันสังคมทิ้งไว้ยาวๆเลยแล้วถ้าเกิดใครมีประกันสังคมที่อยู่โรงพยาบาลจุฬาศิริราชบางทีเขาแบบเขาไม่ได้เอาบำนาญนะเขาจะเลือกที่ไปรักษาที่นั่นอ่ะก็ไปนั่งดูว่าโรงพยาบาลที่คุณทำอยู่อะมันดีแล้วคุณจะอยากจะใช้แบบนั้นก็ได้แต่ทั้งสองอย่างคือรอคอยทั้งนั้นนะคะบางคนก็บอกว่าเด็กสมัยปัจจุบันเนี่ยเราเชื่อว่าเขาเริ่มหันมาดูแลสุขภาพก็เริ่มสร้างบ่อในการรักษาพยาบาลก็ซื้อประกันสุขภาพเนาะนะคะถ้าเราคิดว่าเฮ้ยเราอ่ะจะ
ค่ะ
invest กับสุขภาพเนาะโดยที่ป้องกันเงินต้นที่เกษียณแล้วไม่ได้กระทบเราก็ซื้อประกันสุขภาพเกิดปุ๊บปั๊บรับโชคขึ้นมาเนี่ยค่ะเราก็จะได้มีเงินรักษานะคะ เราจะได้แบบว่าเฮ้ยแบบรักษาแบบสะดวกสบายสามารถไปเข้าปุ๊บรักษาได้เลยเอ็กซเรย์ผ่าตัดอะไรก็ว่าไปเลยใช้ประกันเป็นตัว support อ่ะอันนี้พี่ก็เลยบอกว่าตัวนี้ก็ให้คิดดีๆนะณวันที่ยังไม่ได้เกษียณ
อืมเพราะ
เพราะพอหลังเกษียณแล้ว
อายุเยอะขึ้นประกันไม่รับใช่ไหมพี่ลูกหมู
เออพี่จอยรู้ไหมตอนเนี้ยเราก็อยากซื้อเพิ่ม <laughs> ด้วยความซื้อมาเยอะแล้วนะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่มัน น่าจะซื้อมากกว่านี้เราก็เลยลองถามบริษัทประกันไปก็รับนะคะแต่ขั้นตอนในการหนึ่งนะคะในการวิเคราะห์รับเราเป็นลูกค้ายากขึ้น
อืม
กว่าเขาจะรับพี่จอยเป็นลูกอย่างเราจะรับเราเป็นลูกค้านี่เขาต้องไปสืบเลยว่าเส้นทางการรักษาพยาบาลเราจะต้องมีรอยแผลเก่ามาเยอะเหมือนกันนะคะในการใช้ชีวิตมันต้องมีป่วยบ้างถูกว่าเขาก็ไปเช็คว่าเราเป็นโรคอะไรคือหาเงื่อนไขว่าถ้าเป็นโรคนี้จะเก็บค่าเบี้ยเพิ่มหรือค่าเป็นโรคนี้จะไม่คุ้มครองเช่นพวกโรคความดันถ้ามันเป็นขึ้นมาเนี่ยเขาจะไม่คุ้มครองมันเป็นบ่อกเกิดของทุกโรคเงี้ยแล้วเราซื้อไปก็อ่ะตายแล้วมันเกี่ยวกับความดันก็ไม่คุ้มครองอีก
อืม
ทำยากอีกแล้วก็โอ้โหเงื่อนไขก็เยอะมากๆเนาะสามค่าเบี้ยแพงมากทำตอนนี้ค่าเบี้ยแพงนะคะถ้าเมื่อเทียบแบบถ้าเด็กเนี่ยมัน cover ประกันหมดค่าเบี้ยถูกสมมุติคุณทำตั้งแต่อายุ30คุณไม่มีประสบการณ์การรักษามาเลยเนาะคุณก็ไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นแล้วก็จ่ายค่าเบี้ยถูกและยิงยาวไปถึงประมาณ85 90อะพี่ว่ามันคุ้มกว่า
อืม งั้นก็อาจจะต้องเช็คสิทธิ์ตัวเองว่ามีประกันไหมอันที่หนึ่งอันที่สองถ้าไม่มีประกัน
อืม
ประกันสังคมไหม
ค่ะ อืม
ถ้า ไม่มีประกันสังคมอีกหรือว่าออกมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็คือบัตรทองมีไหม
อ่าใช่
ใช้สิทธิ์ในส่วนนี้ไปก่อนลองเช็คสิทธิ์ตัวเองก่อนเพราะถ้าจะให้เตรียมเงินสำรองไว้เลยโอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยพี่หมูว่ามันกะไม่ได้เหมือนกันนะ
บัตรทองมีทุกคน ค่ะ เออมันมีคนถามแบบนี้ไงอันเนี้ยคือสิ่งที่พี่เล่านะคือถ้าเราเป็นคนมนุษย์เงินเดือนธรรมดานะมนุษย์เงินเดือนเลยอ่ะพี่จอยมีเงินแล้วพี่จอยจะเกิดสมมุติไปฝากแบงก์กับซื้อประกันสมมุติเราฝากแบงก์เงินเท่าๆกันสมมุติ200,000แล้วกันไปฝากปุ๊บไอ้อันนึงซื้อประกันแล้วเกิดผ่านไป2
ค่ะ
ปีแล้วเราป่วยขึ้นมาถ้าเงินฝากแบงก์อ่ะคุณมีแค่200,000นะแต่ถ้าคุณไปซื้อประกันเงิน200,000คุณป่วยขึ้นมาระดับรักษาอาจจะเป็นล้าน2
อืม
ล้านอ่ะมันก็จะผลิตคุณออกมาเป็น2 ล้านได้เออเสน่ห์มันเป็นแบบนี้ไง เสน่ห์มันเป็นแบบนี้เราถึงบอกว่าเอ้ยถ้าเราเลือกแบบนี้เพราะเราไม่รู้เนี่ยปุ๊บปั๊บรับโชคอาจจะเป็นไงถ้าเราสามารถจะคำนวณได้แล้วว่าเราไม่เป็นโรคอะไรคุณก็ไปฝากแบงก์หรือไปลงทุนก็ได้ไงแต่ถ้ามนุษย์เงินเดือนอย่างเราเราไม่สามารถพิจิตได้อะเราก็บอกว่าเงิน200,000มันควรจะไปอยู่ที่ฝากประกันมันคุ้มครองได้ปะที่คนรวยเนี่ยมันมีดีไซน์แบบนี้ด้วยนะ
อืม อืม
นะเคยฟัง คุณอะไรนะคนรวยที่ คุณคมสันลี
ค่ะ
เขาอะโอ้โหยอันนี้แยบยลมากไปซื้อประกันแบบต่างประเทศนะนี่ขอเล่าไม่ได้เป็นคนขายนะคะไปซื้อประกันต่างประเทศแล้วมันสามารถเอาไปเป็นหลักประกันการกู้เงินคือเป็นหลักประกันแล้วนะถ้าเขาตายไปได้ไปกี่เท่าก็ว่าไปแล้วก็สามารถ
อืมอืม
ไปติดต่อแบงก์เพื่อจะเอาหลักประกันนี้ไปกู้เงินได้เห็นไหมมันเป็นการต่อยอด งั้นคนรวยมันก็คิดเรื่องนี้นะ เป็นเรื่องของแผนมรดก แล้วเราเชื่อว่าคุณคมสันลีเขาก็ต้องซื้อประกัน insurance รักษาสุขภาพด้วย เพราะเขาคิดว่าเฮ้ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ นั้นประกันมันทำงานได้หลายอย่างไง
อืม แต่ไม่เป็นไรนี่ที่เราคุยกันนี่ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าคุยกันบนพื้นฐานที่ว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยเพราะตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตัวเลขต่างๆที่หน่วยงานภาครัฐทำออกมาเนี่ยปรากฏว่าได้รับการยืนยันในทุกส่วนว่าคนไทยยังไม่พร้อมเลยสำหรับการที่จะเตรียมตัวเกษียณเพราะฉะนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของพี่ลูกหมูแบบนี้แหละคุณผู้ชมสังเกตไหมว่าตอนนี้ทุกช่องทางทุกสื่อหรือว่าทุกหน่วยงานเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการเตรียมตัวเกษียณไม่ว่าจะเป็นตอนช่วงก่อนที่จะเกษียณหรือแม้กระทั่งหลังเกษียณไปแล้วด้วยและพี่ลูกหมูก็ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ด้วยอยากถามพี่ลูกหมูเลยว่าเอางี้นี่คือเรื่องที่เราคุยกันปกตินะคะแต่หลายคนบอกว่าเอาแบบง่ายๆได้ไหมพี่ลูกหมูเอาแบบเริ่มเลยจะเริ่มยังไงดีที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะตอบโจทย์ตัวเองได้เพราะทุกคนไม่เหมือนกันนะตอบโจทย์ตัวเองได้ว่า
อืม อืม อืม
เราอยากสุขกาย สุขใจในชีวิตหลังเกษียณเราควรเริ่มยังไงคะ
อ๋อ เริ่มตอนไหนอะตอนที่เราเจอเขาครั้งแรกแล้วเราบอกว่าเราจะเริ่มเลยพี่อะเป็นคน character ง่ายและพี่ก็ไม่ได้คิดว่าทุกคนรู้จักเรียนรู้เรื่องการลงทุนในสินทรัพย์ทางด้านการเงินทั้งหมดเนาะพี่ก็เอาง่ายๆเลยพี่ถามเขาว่าตอนนี้ในกระเป๋าอะคุณมีเท่าไหร่ในกระเป๋าหมายถึงว่า
อืม
พี่จอยมีอะไรที่เป็นชื่อของพี่จอยอะไรบ้าง เงินสด เงินฝากธนาคาร กองทุน Provident Fund ประกันบำนาญ ประกันสังคม LTF RMF บ้านที่ดินรถยนต์ เอามากองกันตรงนี้เลย
อืม
นะ เริ่มดูแบบนี้เลยนะคะ แล้วในกองตรงนี้เราเรียกว่าสินทรัพย์หรือทรัพย์สินถูกไหมนะคะ แล้วเราก็บอกว่าในฝั่งทรัพย์สินที่คุณซื้อมา คุณมีหนี้อยู่เท่าไหร่นะคะ แล้วตอนเกษียณเนี่ยคุณต้องหักหนี้ทิ้งเนาะ หักหนี้ทิ้งก็จะเหลือเงินของคุณสุทธิละ เช่น สมมุติเรามีทรัพย์สินอยู่ประมาณ3ล้าน 3ล้านเนาะ เป็นหนี้อยู่ประมาณล้านหนึ่ง
อืม
เป็นหนี้อยู่ล้านหนึ่ง ก็จะเหลือของเราเท่าไหร่คะ
2 ล้าน
2ล้าน อ่ะ อันนี้คือเงินของเราแน่ๆ แล้วเงินตรงเนี้ย ณ วันเนี้ย ถ้าเกิดคุณปั๊มไปเรื่อยๆ มีโอกาสจะโตไปถึงตอนไหน ตอนเกษียณอีก10ปี 20 ปีเนี่ยค่ะ มันจะกลายเป็นเท่าไหร่ ถ้ามันจะกลายเป็นประมาณสัก4ล้าน อ่ะ 4ล้านหักบ้านที่ดินออกไหม ถ้าบ้านที่ดินออกสัก2ล้าน ก็จะเหลือ2ล้าน คุณคงไม่ได้ขายบ้านกิน แต่มันจะมีวิธีนะ ไอ้เงิน2ล้านเนี่ย ถ้ามีเท่านี้เลยจริงๆ ถามว่าเราจะอยู่กี่เดือน ถ้าจะอยู่360เดือน ถืออยู่90พี่จับหารง่ายๆเลย คือเขาจะได้ไม่เครียดไง
อืม
คุณต้องใช้เดือนละ 5,500 ง่ายไหม
ค่ะอืม
คือจบ อ่ะ 5,500 คุณจบ
อืม
อ่ะ 5,500 คุณรู้แล้ว เงินมีเท่านี้ คุณมีบ้านอีก2ล้าน คุณเอาบ้านเนี่ยไปธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ไปทำ mortgage loan กู้ แล้วให้เขาจ่ายมาเป็นรายเดือน เพิ่มมาอีก อาจจะได้อีก 2-3 พันเนาะ เมื่อกี้มี 5,000 แล้วมีอีก 2-3 พัน ถูกไหม มีประกันสังคมไหม ถ้ามีประกันสังคม คุณได้รับแบบบำนาญ อาจจะได้ส่วนหนึ่งเป็นหลักพัน
อืม
หรือไม่เบี้ยผู้สูงอายุอีก600 อันนี้เอามารวมหมด คุณก็จะรู้ว่า เฮ้ย คุณมีเงินใช้ตอนนั้นน่ะ 60 อ่ะ คุณตั้งโจทย์แบบนี้เลย แล้วคุณก็เช็คตลอดว่า เอ้ย อันเนี้ยมันจะส่งผลให้คุณมีเงินได้ตลอดเวลาหรือเปล่า ถ้ามันมีเงินได้แบบนี้จบ คุณก็คุมเกมอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นแบบชีวิตเลยนะ คือแผนที่ในการใช้เงิน แหล่งที่มาของรายได้นะคะ ทั้งก้อนกับรายได้ประจำนะคะ ทีนี้ไอ้เงิน2ล้านเนี่ย ถ้าเกิดคุณหาได้มาเดือนละ 5,000 มันก็จะเหลือ2ล้านเนี่ย อันเนี้ยคุณจะเอาไปลงทุนไหม
อืม
พี่จอยจะเอาไปลงทุนไหม
ควรจะต้องลงทุน
ลงทุนอะไร เอาไปลงทุนอะไร
อาจจะเป็น
เพราะเงิน2ล้านเนี่ย เราใช้เดือนละ 5,000 ถูกไหม เราจะล็อกเอาไว้ไหม
อืม
พี่บอกงั้นแบ่งตะกร้าอย่างเงี้ย เดือนละ 5,000 เอาไว้ safe safe ก่อนเลยนะ ไอ้เงินแบบฉุกเฉินเอาไว้เหลือสัก24เดือนก็ได้อะ 24 เดือนคือ2ปี 120,000 คูณ2ล้านลบสัก 200,000 นะ ก็เหลืออีกประมาณสัก 1.8 ล้าน อ่ะอันนี้ไปลงทุนอะไรดี
อืม
คำถามว่าอันนี้ก็โจทย์ข้อที่2ละ เอ้ยกลัว ไม่กล้าฉันบอกกลัวแต่โง่เฮง character นี่ต้องการให้เงินต้นอยู่ครบ คุณอาจจะไปหากองทุนตราสารหนี้ดอกเบี้ย 3% ถูกไหม
อืม อืม
2ล้านให้มันผลิตดอกออกผลมาให้คุณใช้ในข้อแรกนั่นไหม
อันเนี้ยดี
แต่ถ้าดู
ลงทุนอะไรดีนี่ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้นะคะเพราะเงินต้นหมดนะ
ใช่ไม่ได้ คือเงินต้นต้องครบอะ
อืม
แต่ถ้าเราบอกเฮ้ยเรากล้ารับความเสี่ยงได้ แต่ว่าเสี่ยงยังไม่สุดโต่งนะ เราไม่ใช่วัยรุ่น เพราะว่าเงินหายแล้ว คืออายุมันน้อยลงอะ เงินหายแล้วเราปั๊มเงินไม่ได้
อืม
ถูกไหมไอ้1,800,000มันอยากจะเสี่ยงบ้างคุณอาจจะต้องไปหาหุ้นปันผลดีๆใน1,800,000คุณอาจจะ ลงหุ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ20%ไหม20%ก็สักประมาณ360,000เห็นไหมเรายังต้องกระจายเลยแล้วเอาเงินผลปันผลออกมาแต่ถ้าสมมุติเป็นอย่างพี่จอยกับลูกหมูที่มันมีความรู้ที่มันมีที่เขาเรามีความรู้แต่ก็มีความกลัวเหมือนกันนะเราอาจจะให้น้ำหนักหรือสัดส่วนในการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูงหน่อยแต่ย้ำต้องมีความรู้นะ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าไม่มีความรู้กลับไปสู่สามัญชนค่ะที่เดิมเอาเท่าที่ไหวแล้วใจไม่สับสน
อืม
แล้วนอนหลับด้วย นะคะบางคนเขานอนหลับเพราะว่าเขาใช้เดือนละ5,000เงินไปฝากใน กองทุนตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลเขาหลับ ต่อให้หุ้นตกยังไงเขาก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจผวา
อืม
ถูกไหมคะเพราะอย่างเห็นเนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงมันเวลามันลงมันลงแบบลิฟต์เลยนะ ไม่ทันตั้งตัว
อืมดูจากสถานการณ์วันนี้ก็ได้คุณผู้ชมว่า
ค่ะ อ่า
เราเหมาะไหมเหมาะกับการที่จะเอาเงินมาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่าจะจัดสรรแค่บางส่วนแต่จะบอกพี่หมูว่าคือถ้าเราคุยกันแล้วทุกคนบอกว่าโหคุยกันถึงแต่เรื่องต้องเก็บตังค์ต้องหาตังค์บางทีมันไม่มีความสุขไงระหว่างทางมันไม่มีความสุขเราควรเพิ่มความสุขทางใจยังไงเพื่อให้การเก็บเงินก็ดำเนินต่อไปได้แล้วแถมยังมีความสุขทางใจด้วย
อืม อืม อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าพอคนอายุเกษียณนะคะ เรื่องเงินก็เป็นแกนหลักนะแล้วมันจะแตกกิ่งเรื่องสุขภาพเมื่อกี้เราเล่านะอีกกิ่งหนึ่งคือใจนะคะใจคือจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะคิดมากถ้าเราอยู่คนเดียว
อืม
อยู่คนเดียวมันคิดมากคิดสับสนวนๆไปเรื่อยๆคุณจะอาจจะต้องไปหาเพื่อนไปยังไงที่ไม่มีต้นทุนอาจจะต้องไปเรียนฝึกวิชาชีพนะ ที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพดินแดง นะมีนะศูนย์ฝึกวิชาชีพบางกะปิก็มีปีละ40 บาทเรียนได้ทุกอย่างเลยค่ะนะถัก netting ถักเรียนลีลาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ไปเรียน line dance เองก็ไปเจอเพื่อนแล้วก็ไปเรียน line dance อ่ะอันนี้นะคะหรือไม่นะคะอันนี้คือพบปะทำให้จิ๊กซอว์สมองมันเกิดขึ้น
อืม
หรือไม่เนี่ยคุณ มีอีกอาชีพหนึ่งที่ตอนนี้ค่ะก็วางแผนปีหน้าเนี่ยจะเดินสายวิปัสสนา ตอนนี้มันมีค่ายวิปัสสนาฟรีๆเยอะเลยนะพี่จอย นอนไม่ต้องแอร์ก็ได้นอนต่างจังหวัดพัดลมไปด้วยกันกับเพื่อนนะคะอาจจะเสียค่าใช้จ่าย รอบหนึ่ง3 วัน500เราก็ไปนั่งวิปัสสนาเขาเรียกว่าไม่ใช่ขัดเกลานะทำให้ใจร่มลมตกคือเราว่างแล้วไงทำให้จิตใจมันฟูอันนี้ก็ได้มันแล้วแต่ที่เราถนัดแต่ว่าเราคิดว่าเรื่องใจอะสำคัญเพราะว่าถ้าใจมีความสุขใจมันเป็นนายแล้วมันสั่งกายได้ว่าเออเธอดีสุขภาพดีนะทุกอย่างมัน
อืม
happy นะ มันอาจจะไม่ได้ทำให้ร่างกายมันทรุดเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วยที่เราชวนพี่ลูกหมูคุยวันนี้นะคะในนามของสมาคมนักวางแผนการเงินไทยเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องปกติ บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยรู้แล้วคุยเรื่องนี้ทีไรรู้แล้วทุกทีเลยแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆอ่ะหลายคนที่พี่ลูกหมูไปเจอหรือแม้กระทั่งจะไปเจอเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเลยค่ะยังไม่ได้เริ่มในส่วนของการวางแผนใดๆจนกระทั่ง
อืม อืม
จะเริ่มคิดอีกทีหนึ่งอ่ะตอน59ใช่ไหมพี่ลูกหมู
เอออันนี้คือน่าเป็นห่วงพี่จอย
อืม
พี่จอยย้ำนะพี่จอยก็เจอนะคนในวงการพี่จอยก็เจอคนในวงการที่ลูกหมูเจอก็เจอ พอเราเล่าเรื่องนี้เขาบ่ายหน้าเลยเฮ้ยยังฉันยังไม่ถึง
<chuckles> อืม
มันเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่เร่งด่วน
ค่ะ
สำหรับแต่ละคน แล้วมันจะตกใจเร่งด่วนตอนอายุเท่าไหร่รู้ไหม ตอนอายุเท่าไหร่พี่จอยทาย
58 59
เออมันจะตกใจเฮ้ยเดี๋ยวอีก2 ปีฉันจะเกษียณแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนเออมันจะตกใจตอนเนี้ยตอนนั้นมัน
อืม
too late นะแต่ลูกหมูก็ปลอบใจปลอบใจใจเย็นๆไม่เป็นไร มีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นขอให้รู้ว่าตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วใช้เท่านั้นปฏิบัติใจให้มันสบายใจร่มๆ นะคะแล้วลูกหมูก็พูดเสมอว่าคนไทยอ่ะเราอาจจะเป็นศาสนาพุทธเนาะ พี่จอยไปวัดปะ
ไปค่ะ
ไปทำอะไร
ไปทำบุญไปฟังเทศน์
ไปทำบุญ
ไปสวดมนต์
ฟังได้ฟังเหรอ เออมันมี
<chuckles> ได้ฟังได้
เคล็ดลับนะ <chuckles> มันมีเคล็ดลับอยู่คือปกติเราไปวัดเราถวายพระเสร็จสวัสดีค่ะกลับบ้านเลยไปหาข้าวกินแต่มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เฮ้ยเขาไปปุ๊บเนี่ยพอพระฉันเขาจะทำเป็นโรงทานก็มีข้าวให้เราตักทานด้วยแล้วเราก็เห็นเราก็นั่งนึกเฮ้ยถ้าเราอยู่ใกล้วัดแล้วเราไปฝาดลานวัดออกกำลังกายตอนเช้าเนาะตอนนี้วัดก็อยู่ใกล้ๆปุ๊บเนี่ยพอเราไปถวายข้าวพระเสร็จล้างจานเสร็จเราก็กิน พระฉันเสร็จเราก็กินเนาะกับพระนะคะพระจะฉัน2เวลาคือเช้ากับเที่ยงถูกไหม เออถ้าเราอยู่มี activity เนี่ยเราก็เฮ้ยมันจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายได้อย่างหนึ่งนะเอออันนี้ลูกหมูเล่าให้ฟังนะมันจะมีอีกเกมหนึ่งลูกหมูเฮ้ยเราเป็นศาสนาพุทธอยู่ใกล้วัดไม่เสียหาย
อืม
อาหารอาจจะไม่ต้องเสียมากเลยอย่างที่เราคิดอืม
อีกหนึ่งเป็นหนึ่งเทคนิคละกันได้ทั้งเรื่องของการ
ค่ะ อืม
ลดภาระค่าใช้จ่ายและได้เรื่องของความสุขใจด้วยวันนี้ชวนพี่ลูกหมูคุยนะคะต้องบอกว่าเป็นวาระที่มีโอกาสได้คุยกันแล้วก็เล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์ที่พี่ลูกหมูมีโอกาสได้ไปเจอ ในบุคคลหลากหลายอาชีพนะคะแล้วก็มีความสนใจแล้วก็ตื่นแล้วก็ตระหนก ตระหนักมากยิ่งขึ้นกับเรื่องของการวางแผนเกษียณคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ตอนนี้จะรู้สึกแบบมันเป็นเรื่องไกลตัวอีกแล้วฟังทีไรก็เป็นเรื่องไกลตัวทุกทีแต่ถ้าเราฟังตั้งแต่เนิ่นๆแล้วเราเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆรับรองได้เลยค่ะว่าเราจะสุขกาย
อืม
สุขใจในวัยเกษียณแน่นอนอันนี้ย้ำว่าแน่นอนจริงๆเพราะว่าเราจะรู้แล้วว่าเราจะเริ่มต้นวางแผนยังไงทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งในเรื่องของการวางแผนเรื่องของสุขภาพและที่สำคัญวางแผนเรื่องใจด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณพี่ลูกหมูมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ